คุณกำลังฟังสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยพอดแคสต์ ซ่อนไว้ในจังหวะชีวิตพอดแคสต์ที่จะพาให้คุณไปพบกับคุณค่าที่ซ่อนไว้ระหว่างการเดินทางชีวิตกับคุณพ่ออนุชาชัยเดช
สวัสดีครับท่านผู้ฟังพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในรายการ Podcast Catholic ครับซ่อนไว้ในจังหวะชีวิต Podcast ที่เป็นเพื่อนร่วมทางของทุกคนแล้วก็ฝากเรื่องราวที่ซ่อนไว้ขุดค้นเรียนรู้แล้วก็นำมาแบ่งปันกันนะครับ สัปดาห์นี้ผมเริงร่าเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าสิ่งที่ตั้งใจแล้วสิ่งที่ร้อยเรียงมานะครับจนถึง วันนี้ก็ต้องถือว่าครบจบสิบสามตอนเป็นไตรภาคที่ เวลาทำก็รู้สึก ภาคภูมิใจนะครับแล้วก็ตั้งใจที่จะทำ ไตรภาคชุดนี้ออกมาให้ ละเอียดชัดเจนถี่ถ้วนได้ความรู้ได้ความเข้าใจแต่ก็ต้องติดตามกันต่อครับไตรภาคที่ว่านี้คือชุดพระคาร์ดินัลไมเคิลมีชัยกิจบุญชูแด่ทุกช่วงเวลาที่สวยงามนะครับเป็นเรื่องราวในปีที่พระคุณเจ้านั้นครบห้าสิบปีของการอภิเษกเป็นพระอัครสังฆราชแห่งอัครสังฆมณฑลกรุงเทพนะครับแล้วก็ครบสี่สิบปีของการได้รับตำแหน่งพระคาร์ดินัลตลอดระยะเวลาหนึ่งปีเราก็มีการเฉลิมฉลองนะครับการเฉลิมฉลองของคริสตชนก็คือการร่วมพิธีมิสารับฟังพระวาจารับศีลศักดิ์สิทธิ์สวดภาวนาให้กันนะครับแล้วก็กำลังมีกิจกรรมอีกอันนึงครับที่น่าสนใจไม่แพ้กิจกรรมที่ผ่านมานั่นก็คือคอนเสิร์ตแด่ทุกช่วงเวลาที่สวยงามนะครับแต่เรามาฟังภาคสามแด่พระคาร์ดินัลมีชัยผู้มอบทุกช่วงเวลาที่สวยงามนะครับตอนจบจากพระคาร์ดินัลจวบจนปัจจุบัน อี พี ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดนะครับความเดิมตอนที่แล้วนะครับพระคุณเจ้าพระคาร์ดินัลไมเคิลมีชัยกิจบุญชูของเรานะครับในที่สุดก็ได้รับการประกาศให้เป็น พระคาร์ดินัลก่อนที่จะได้รับการประกาศนะครับพระคุณเจ้าก็เล่าให้ฟังว่าจริงๆทราบก่อนแล้วนะครับโดย พระสัมมณทูตเนี่ยก็นัดพบนะครับผมก็นึกฉากตามนะครับตอนพระคุณเจ้าเล่าก็อยู่ดีๆก็นัดกันที่บ้านพักพระสังฆราชนะครับแล้วพระสัมมณทูตก็มาพบนะครับมาพบเสร็จก็คุกเข่าเลยนะครับพระคาร์ดินัลก็แปลกใจเอ๊ะตอนนั้นเป็นสังฆราชนะครับก็ท่านจะมาขอแก้บาปหรือเปล่าหรือว่าอะไรนะครับที่สุดท่านก็บอกว่าท่านมีชัยเนี่ยจะได้รับการแต่งตั้งเป็นพระคาร์ดินัลนะครับแล้วก็ต้องรักษาความลับไว้นะครับจนถึงวันที่ประกาศอย่างเป็นทางการก็คือค่ำวันพุธที่ห้ามกราคมนะครับที่บ้านพักของสมณทูตสถานทูตวาติกันประจำประเทศไทยนะครับนั่นก็คือเรื่องราวของช่วงเวลาจากเดือนธันวาคมไปสู่วันประกาศทางการแล้วก็วันที่จะได้รับการสถาปนาก็คือวันที่สองกุมภาพันธ์นะครับในปีคริสตศักราชหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสามนะครับสถานที่ก็มหาวิหารนักบุญเปโตรผู้ที่จะสถาปนาแต่งตั้งในวันนั้นก็คือพระสันตะปาจอห์นปอลที่สองนะครับซึ่งปัจจุบันก็เป็นนักบุญพระสันตะปาจอห์นปอลที่สองไปแล้วนะครับก็นอกจากที่ท่านจะได้รับการเป็นพระคาร์ดินัลแล้วนะครับก็จะมีพระคาร์ดินัลร่วมรุ่นอีกสิบแปดองค์ด้วยกันก็ในฐานะของพระคาร์ดินัลเนี่ยนะครับก็จะต้องมีวัดท่านก็ได้รับวัดซานโลเรนโซอินปานิสเปนานะครับท่านก็ได้ครองวัดนี้นะครับเป็นลำดับที่สามสิบแปดสืบเนื่องมาตั้งแต่ศตวรรษที่สิบหกนะครับในวันสถาปนานะครับแน่นอนก็มีถ่ายทอดสดมีการร่วมยินดีก็มากมายนะครับก็คงไม่ต้องพูดถึงนะครับตั้งแต่ระดับกษัตริย์เชื้อพระวงศ์นะครับราชเลขาภาครัฐอะไรต่างๆก็มีพระราชหัตถเลขามีสารแสดงความยินดีก็มีหนังสือเล่มหนึ่งเลยนะครับที่บอกเล่าเรื่องราวเหล่านี้นะครับแล้วก็เมื่อวันสถาปนาจบสิ้นลงนะครับพระคุณเจ้าก็เล่าว่ามีคนไปร่วมงานเยอะทีเดียวพระสันตะปาจอห์นปอลที่สองก็มีโอกาสได้ตรัสกับคนไทยนะครับในวันที่สี่กุมภาพันธ์ในปีเดียวกันก็คือหลังจากงานสถาปนาสองวันนะครับในเหตุผลถึงการที่ให้พระคาร์ดินัลมีชัยเนี่ยให้พระสังฆราชมีชัยฮั่วเซียงได้เป็นพระคาร์ดินัลท่านก็บอกว่าพวกท่านมีประวัติศาสตร์อันยาวนานที่ไม่เคยเป็นเมืองขึ้นของชาติอื่นใดพระองค์ทรงทราบดีว่าคาทอลิกไทยมีความศรัทธามากมีพระกระแสเรียกเป็นพระสงฆ์นักบวชมากเราแต่งตั้งพระคาร์ดินัลให้เป็นเพราะเหตุนี้นะครับและหลังจากนั้นพระคุณเจ้าก็ได้กล่าวในวันที่สิบหกกุมภาพันธ์ว่าจะทำหน้าที่ที่รับมอบหมายอย่างดีทั้งในศาสนาการศึกษาและสังคมเพื่อประโยชน์สุขของส่วนรวมและประเทศชาตินะครับปณิธานนี้มุ่งมั่นครับแล้วก็มีเหตุการณ์ดีๆเกิดขึ้นตลอดตั้งแต่เป็นพระคาร์ดินัลนะครับในปี หนึ่งพั พันเก้าร้อยแปดสิบสี่ นะครับ สมเด็จพระสันตะปาจอห์นปอลที่สอง ก็เสด็จเยือนประเทศไทย มีเหตุการณ์สำคัญสำคัญนะครับ ฉลองครบกี่ปีกี่ปีของวัดบ้างของศาสนาบ้าง คณะนักบวชบ้าง มีการมาของคุณแม่เทเรซานะครับ มีปีปิติมหาการุณนะครับ ตั้งแต่เตรียมงานกันตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ปีพระคริสต์พระจิตเจ้าพระบิดา ปีปิติมหาการุณนะครับ มีการเตรียมเรื่องการสถาปนาของการให้คุณพ่อนิโคลัสบุญเกิดกิจบำรุงนะครับ เตรียมแต่งตั้งหรือว่าเตรียมเรื่องที่จะเสนอให้เป็นมรณสักขีหรือบุญญาราศีอะไรต่อไปนะครับ มีการร่วมงานกับกรุงเทพ มีแผนแม่บทของงานอภิบาลนะครับ มีกิจกรรมต่างๆ มีครบหนึ่งร้อยปีเซนหลุย โอ้ไล่ไม่หมดนะครับ เพราะว่าแต่ละเหตุการณ์นั้นล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องที่สำคัญสำคัญ แล้วก็ไม่รู้จะตัดทอนเหตุการณ์ช่วงไหน เพราะว่าทุกๆเหตุการณ์นั้นล้วนแล้วแต่เป็นเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ที่เราต้องจารึกไว้ครับ แต่แน่นอนชีวิตคนนั้นก็คงจะต้องผ่านวันเวลา สังขาร แล้วก็อายุที่พระศาสนาจักรก็ได้วางกฎเกณฑ์ไว้นะครับ ถึงการที่จะต้องเกษียณ ถึงการที่จะต้องเขียนจดหมายเพื่อลาจากตำแหน่งของตนเอง ดังนั้นในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมครับ ปี สองพันเก้า สมเด็จพระสันตะปาเบเนดิกต์ที่ สิบหก ก็ได้อนุมัติการลาออกจากการเป็นประมุขของอัครสังฆมณฑลกรุงเทพ และดำรงตำแหน่งเป็นพระสังฆราชกิตติคุณแห่งอัครสังฆมณฑลกรุงเทพตราบจนปัจจุบันนะครับ นั่นก็คือว่าในช่วงยุคของท่านเอง ท่านก็ได้มีโอกาสนะครับ ไปเลือกพระสันตะปาด้วยนะครับ แล้วก็ตำแหน่งพระคาร์ดินัลเนี่ยไม่ได้หายไป แต่ว่าตำแหน่งทางการบริหารนะครับ ของอัครสังฆมณฑลกรุงเทพก็ต้องส่งไม้ต่อไป ท่านก็ได้รับตำแหน่งพระสังฆราชกิตติคุณ หรือ Emeritus Bishop นั่นเองนะครับ ในวันที่ สิบหก สิงหาในปีเดียวกันนั้นนะครับ ท่านก็ได้กล่าวสุนทรพจน์เพื่อลาจากตำแหน่ง ท่านก็เล่ายาวเลยทีเดียวนะครับ ในความชื่นชมยินดีในการต้อนรับนายชุมพาบาลใหม่นะครับ ในการขอบคุณในหน้าที่ต่างๆ ในการแสดงความชื่นชมยินดีน้ำใจที่ได้รับนะครับ ก็เป็น ถ้อยคำที่มีคุณค่านะครับ เพราะท่านก็พูดถึงทุกคนไม่เว้นใคร องค์กรศาสนาทูตานุทูต พระสังฆราช พระสงฆ์ผู้แพร่ธรรมทั้งในอดีตแล้วก็ปัจจุบันนะครับ แล้วก็พี่น้องพระสงฆ์ ก็เรื่องราวของคำกล่าวเหล่านี้นะครับ ก็อยู่ในหนังสือประวัติของท่าน แล้วก็หนังสือที่จะออกมาในวันที่ สามสิบ กันยายนนี้นะครับ เรื่องราวของท่านหลังจากปี สองพันเก้า จนถึงปีปัจจุบันนะครับ ปี สอง พันยี่สิบสาม ที่เราดำเนินชีวิตอยู่เนี่ยครับท่านก็อยู่ที่บ้านอับราฮัมครับแล้วก็ยังเป็นที่รักของทุกๆคนยังใช้ทุกๆวันนะครับให้เป็นวันที่สวยงามยังใช้ทุกๆวันให้เป็นวันที่มีความสุขสำหรับคนรอบข้างเคยถามถึงตารางเวลาของท่านเหมือนกันนะครับท่านก็เล่าว่าท่านก็ตื่นมาสวดภาวนาไปดูตรงนั้นตรงนี้นะครับแล้วก็พบปะผู้คนที่มาพบปีนี้ก็หนักหน่อยนะครับเพราะว่าหลายคนก็คงอยากจะมาพบท่านหลายกิจกรรมที่เกิดขึ้นก็คงอยากจะเชิญท่านเป็นประธานในพิธีนะครับแต่ในแง่ของสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในเดือนกันยายนนี้เรากำลังจะจัดคอนเสิร์ตที่ชื่อว่าแด่ทุกช่วงเวลาที่สวยงามนะครับผมถามพระคุณเจ้าว่าถ้าพูดแบบนี้ แด่ทุกช่วงเวลาที่สวยงามพระคุณเจ้านึกถึงอะไร คุณเจ้าบอกว่าหนึ่งทุกคนต้องยอมรับว่าเวลาเป็นสิ่งสวยงามสำหรับทุกคน ไม่ใช่เฉพาะตัวพระคุณเจ้าเองเพราะเวลาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเป็นพระพรจากพระเจ้าให้มีชีวิตและกิจกรรมที่เกิดขึ้นต่างๆที่เราอยู่ในเวลาที่เรามีนั้นนะครับก่อนอื่นเวลาเป็นสิ่งที่สวยงาม แต่เราเน้นบางสิ่งบางอย่างของชีวิตแต่ละคนซึ่งทำหน้าที่อะไรต่างๆเราถือว่าช่วงเวลาที่สวยงามแห่งชีวิต ชีวิตของทุกคนสวยงามเพราะเป็นพระพรของพระจะยาวจะสั้นก็สวยงามแต่สองช่วงเวลาที่สวยงามนี้มีภาระที่แต่ละคนก็ต้องแบกเหมือนกัน จนถึงอายุที่เก้าสิบสี่แล้วก็ต้องเป็นคริสตชนต้องรู้จักพระเป็นเจ้าเป็นสมาชิกของพระศาสนาจักรก็ได้รับมอบหมายสิ่งต่างๆมากมายตามน้ำพระทัยก็ถือว่าเป็นความงดงามเพราะเป็นภารกิจอันประเสริฐที่ได้รับมอบหมายก็สำนึกในพระคุณแล้วก็ร่วมมือกับทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นชีวิตของแต่ละคนนั้นจึงงดงามไม่ได้มีความเสื่อมลงไปแต่ว่าชีวิตของผู้พูดนั่นเองทุกๆวันก็อาจจะมีบางช่วงเหมือนกันผิดพลาดมีความหลงมีความละเลยที่อาจจะทำให้ผู้คนที่รอบข้างนั้นไม่สบายใจหรือผู้คนที่แวดล้อมนั้นรู้สึกไม่มีความสุขก็เป็นได้พระคุณเจ้าก็บอกว่าก็ถือโอกาสนี้สำนึกแล้วก็ขอโทษมาณที่นี้ด้วยนะครับที่สุดผม ก็ขอให้พระคุณเจ้าได้ฝากอะไรทิ้งท้ายไว้พระคุณเจ้าบอกว่าจงฝากชีวิตของเราแต่ละคนในความเชื่อความไว้วางใจและในความรักที่พระเป็นเจ้าทรงมีต่อเราอย่างแน่นแฟ้นและไม่ละเลยจงฝากการปฏิบัติหน้าที่ของเราที่พระศาสนาจักรมอบหมายให้อย่างสุดกำลังความสามารถและจงมั่นใจเถิดว่าสิ่งที่พระเป็นเจ้ามอบหมายให้เราทำนั้นมีคุณค่าและประเสริฐและสิ่งเหล่านี้พระเป็นเจ้าได้ทรงจดบัญชีไว้เหมือนกับที่เราฝากเงินไว้ในธนาคารและต้องถือว่าเราเป็นคนมีบุญเป็นคนที่ได้รับเกียรติจากพระเป็นเจ้าและพระศาสนาจักรให้มารับหน้าที่ให้เป็นพระสงฆ์ให้มาเป็นผู้แทนของพระเยซูคริสต์เจ้าให้เป็นผู้ชี้นำชีวิตความจริงและความรอดมาสู่เพื่อนพี่น้องทุกคน ทุกๆช่วงเวลาจึงเป็นช่วงเวลาที่สวยงามงดงามเมื่อคนคนนั้นตอบรับน้ำพระทัยของพระเป็นเจ้าและนี่คือชีวิตของพระคาร์ดินัลไมเคิลมีชัยกิจบุญชูผู้มอบความงดงามให้กับเราคริสตชนให้กับผู้ที่พบเห็นให้กับผู้ที่ ท่านนั้นได้มีส่วนเกี่ยวข้องไม่ว่าทางใดทางหนึ่งหรือแม้กระทั่งที่ได้รับฟังเรื่องราวของท่านผมก็เชื่อว่าคงมีความสุข คงได้รับสิ่งดีๆคงได้รับบทเรียนและเราจะถอดบทเรียนเหล่านั้นเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งในวันที่สามสิบกันยายนนะครับคอนเสิร์ตการกุศลแด่ทุกช่วงเวลาที่สวยงามในกิจกรรมวันนั้นเองนะครับ นอกจากคอนเสิร์ตแล้วเรายังมี Catholic Fair การออกบูธมากมายของผู้ที่เป็นฆราวาสนะครับมีกิจการต่างๆก็นำมาแสดงต่อกันแบ่งปันต่อกันนะครับมี Catholic Media Award มอบรางวัลสื่อมวลชนดีเด่นเป็นปีที่สี่สิบแล้วจะมีแค่เพียงสี่รางวัลเท่านั้นมาดูกันว่าปีนี้ใครจะได้รับรางวัลและแน่นอนนะครับคอนเสิร์ตมีบทเพลงไพเราะ มี theme song มี musical แต่ว่าเบื้องหลังคือความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจของทุกๆคนเพื่อมอบทุกช่วงเวลาที่สวยงามให้แก่กันและกันครับและเราขอปิดไตรภาคชุดพระคาร์ดินัลไมเคิลมีชัยกิจบุญชูแด่ทุกช่วงเวลาที่สวยงามและมอบคืนช่วงเวลาที่สวยงามให้กับทุกๆท่านเช่นเดียวกันไปใช้ชีวิตครับและไปมอบคืนวันที่ดีให้กับทุกๆคนสัปดาห์นี้ลาไปก่อนนะครับสัปดาห์หน้าเดือนหน้าครับพบกับเรื่องราวที่สวยงามที่ซ่อนไว้ในจังหวะชีวิตของทุกคนนะครับสัปดาห์นี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ